แท้แน่ เมนูมื้อนี้จ้าแจ่วปลาร้าจ้าแจ่วปลาร้าบักพริกดิบบักพริกสดนัวๆจ้ามาค่ะมาค่ะกินกับปิ้งตับไก่ ปลาดุกย่างแล้วก็ผักสดจ้า มาเด้อมาเด้อ พริกแดงพริกเขียวกระเทียมค่ะขั่วร่วมกันจ้า ก่อนตำกับปรุงรสด้วยเกลือจ้าแล้วก็ชูรสค่ะ ตามมานี่ค่ะ ตำร่วมกันเลยเด้อค่ะ หอมห่วยๆ ตำแจ่วค่ะตำแจ่ว ตำได้ประมาณนี้แล้วเด้อจ้า อันนี้ก็จะเป็นเนื้อปลาร้าเด้อค่ะเนื้อปลาร้าที่เราไปย่างไฟนะคะ แกะเอาแต่เนื้อจ้าแล้วก็มะเขือเทศจ้า ตำเนื้อปลาร้ามะเขือเทศให้เข้ากับพริกที่เราตำไว้นะจ้านอกจากเนื้อปลาร้าแล้วเราก็จะใส่เป็นน้ำลงไปนำนะคะ น้ำปลาร้าลงไปด้วยจ้า สุดท้ายท้ายสุดจ้า มะนาวมะนาว บีบมะนาวลงไป อ่าคนผสมให้เข้ากันจ้าซิมรสเบิ่งด้วยค่ะ แจ่วปลาร้า บักพริกดิบของเราก็สิออกรสแบบนัวๆจ้า นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วจ้า แจ่วปลาร้าของเราจ้า แซ่บๆหอมๆนัวๆเลย มาแล้วจ้าแจ่วปลาร้าของเราจ้าแจ่วปลาร้านัวๆเลยจ้าวันนี้ อืม กินกับเครื่องเคียงหลายอย่างด้วยค่ะปลาดุกย่างจ้า ปิ้งตับไก่จ้าผักแกมผักกับมีหยังนอ มีหมากกระถินค่ะพริกหยวกแล้วก็ถั่วพูค่ะ แซ่บๆจ้ามื้อนี้มาเด้อมาเด้อ กินข้าวกับแจ่วปลาร้ากันจ้า กินข้าวกับแจ่วจ้า <laughs> คำโตๆเลย